ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เขื่อนรัชประภานะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็มาดูความสวยงามของเขื่อนครับ น้ำสีเขียวนะ แต่ว่าน้ำก็แห้งลงไปเยอะ ปกติน้ำน่าจะเยอะกว่านี้นะ ช่วงนี้ภาค ไม่เว้นแต่ภาคใต้นะ ภาคไหนๆก็น้ำแห้งนะช่วงนี้ ดู วิวข้างล่างครับ ดูสิ เห็นไหม ไม่เห็น นี่เป็นบรรยากาศของเขื่อนรัชประภาหรือเขื่อนเชี่ยวหลานนะ น้ำก็ แห้งไปเยอะนะ แต่ดูน้ำก็ยังสีเขียวนะ เพราะน้ำที่นี่ แปลกเป็นพิเศษทำไมน้ำเป็นสีเขียวนะ ผมไปเขื่อนหลายๆที่มันก็ไม่เขียวแบบนี้นะ ดูดิ ที่นี่น้ำเขียว นี้คงจะเป็นเรือ สำหรับให้นักท่องเที่ยว ลงเรือแล้วก็ไปเที่ยวนะ จากท้ายเขื่อนมา หน้าเขื่อน หน้าเขื่อนจะอยู่ทางนี้นะ ไปอย่างเงี้ย ที่ผมผ่านมาเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย อันนี้น่าจะเป็นท้ายเขื่อน น่าจะล้อมรอบเขาลูกนี้นะ ตรงนี้เป็นทางขึ้นไป สักการะพระพุทธรูปที่อยู่บนยอด ผานั่นนะ แล้วผมแวะกินกาแฟร้านนี้ก่อน ร้านกาแฟร้านนี้อยู่ติดกับ เขื่อน รัชประภาเลยนะ สวยมาก สีน้ำสวยมาก สีเขียว โอเคครับ สำหรับทริปเขื่อนของผมก็จะจบลงแล้ว ผมต้องไปที่อื่นต่อเพราะตอนนี้ฝนตกแล้ว แล้วเจอกันที่ใหม่ครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ช่องเปียก mylife ไว้ด้วยนะครับ ก็ใครที่คุยคอมเมนต์ก็ขอขอบคุณมากๆครับ สำหรับวันนี้